อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ อยากจะชวนมาที่นี่ค่ะ Fairy's Scone House Khaoyai บรรยากาศดีมาก เขายกชนบท สไตล์ยุโรปมาที่เขาใหญ่ เรามาคุยกับเจ้าของร้านกันนะคะ คุณพิริยา ชาญณรงค์กาแฟสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
อะไรมีแรงบันดาลใจ ให้เราเปิดร้าน Fairy's Scone House Khaoyai จ้าค่ะ
แฟร์ได้รับแรงบันดาลใจจากตอนไปเที่ยวที่อังกฤษนะคะ ติดใจในบรรยากาศของบ้านชนบทในยุโรปนะคะ
ค่ะ
ก็เลยอยากจะสร้างที่เขาใหญ่
จุดเด่นสโคนเราอยู่ตรงไหนจ๊ะ
ค่ะ homemade สโคนของเรามากกว่า ยี่สิบ รสเลยนะคะใช้เนยที่นำเข้าจากฝรั่งเศสจะเสิร์ฟคู่กับตัว
อืม
Signature Cream แล้วก็มีแยม homemade มีหลายรสชาติเลยค่ะ ก็ยังมีอาหารเช้านะคะ Breakfast กับ Brunch ซึ่งจะเสิร์ฟทั้งวันเลยนะคะ
ไปเมนูแรกที่แนะนำเลยสิจ๊ะ
อันนี้เป็นชุด Fairy Signature Afternoon Tea Set จะประกอบด้วย Homemade Scone นะคะ ส่วนชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นแซนด์วิชนะคะ เป็นขนมปังแครนเบอรี่ Homemade และก็มีครัวซองแฮมชีส
ค่ะ ค่ะ
ชั้นบนจะเป็นรวมขนมเบเกอรี่ homemade เสิร์ฟพร้อมชา House Blend วันนี้จะเป็น Black Sea Long Tea นะคะ blend กับดอกลาเวนเดอร์
ค่ะ
แล้วก็กุหลาบ อันนี้เป็นเมนูอาหารเช้านะคะ นี่เรียกว่า Cloud Egg นะคะเรานำไข่ขาวนะคะ
ค่ะ
ไปตีจนฟู แล้วก็นำเข้าไปอบ
อืม
ทานกับขนมปังมันม่วง homemade เบคอนทอดกรอบนะคะ แล้วก็มีซอสสูตรเฉพาะของทางร้านและสลัดผักนะคะ
ค่ะ เมนูที่สามจ๊ะ
Breakfast scone นะคะนำ
ค่ะ
plain scone มาผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็สอดไส้ข้างในด้วยตัวไข่ดาวนะคะ ตัวเบคอน แล้วก็มีเชดดาร์ชีส
เมนูต่อสิจ๊ะ
จะเป็นทูน่าชีส melt toasty นะคะ
ค่ะ
นำขนมปัง homemade ของทางร้านมาทำนะคะ ข้างบนเราโปะด้วยเป็นทูน่า mayo นะคะ แล้วก็โรยด้วยเชดดาร์ชีสกับมอสซาเรลล่าชีส
ค่ะ ไป อันนี้เอาเบาๆกันหน่อย
เป็นสโคนผลไม้รวมของทางร้านนะคะ เรานำ plain scone นะคะมาผ่าครึ่งแล้วก็ข้างในก็จะมีผลไม้รวมต่างๆ
ค่ะ
คลุกเคล้ากับซอสเบอร์รี่ homemade ของทางร้านนะคะบีบด้วยตัว
อืม
homemade chantilly cream ของเรานะคะ เครื่องดื่มเย็นของเรานะคะ
ค่ะ
ตัวแรกจะเป็นไอศครีม float นะคะ ตัวนี้จะเป็นชา Fairy Secret Potion นะคะ
อืม หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษที่ Fairy's Scone House Khaoyai ให้เป็นอร่อย
เลิศ
เลิศ
ค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Fairy Scone House Khaoyai ตั้งอยู่ที่กิโลเมตรที่ สิบสอง ถนนธนรัตน์จังหวัดนครราชสีมา ทางเข้าหลวงพ่อทวดเขาใหญ่ เข้ามา หนึ่งร้อย เมตร ร้านอยู่ฝั่งซ้ายมือ ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
ช่วงนี้นะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้า Fairy's Scone House Khaoyai มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก เอ เอส บ้างคะคุณกาแฟ
สำหรับลูกค้า เอ ไอ เอส รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานที่ร้าน สั่งกลับบ้านหรือ Delivery ตรงกับทางร้าน ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองห้าหกหก ค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ